ตอนนี้คุณเชิดหัวใจเต้นดังกว่ากลองอีกครับ
ตอนนี้คุณมีอยู่ 45,000 คะแนน คุณเชิดมี 5,000 คะแนน ถ้าคุณเลือกตอบเอง แล้วคุณเลือกถูก คุณส่งคุณเชิดกลับบ้านเหมือนกันยังไม่ต้องกลับมาก่อน แต่ถ้าคุณเลือกผิดคุณเชิด จะเปลี่ยนเป็นคนเลือกคำถามในข้อต่อไปและคุณจะต้องเสีย
อือฮึ
5,000 คะแนนคุณให้กับคุณเชิดไป
ครับ
ผมมีตัวเลือกให้คุณ2ข้อ
ครับ
ข้อที่1มีไว้ให้เราเนี่ยเขียนจดหมายถึงผู้ตายหรือข้อที่2มีไว้สำหรับการแจ้งบิลค่าน้ำค่าไฟรับข่าวสารของชุมชนเป็นอย่างที่คุณเชิดบอก คุณจะเลือกข้อ1หรือข้อ2ครับ
ผมว่าเรื่องนี้มันเป็นพวกเกี่ยวกับความเชื่อ นะครับถ้าเกิดเป็นบิลค่าน้ำค่าไฟเนี่ยมันดูจริงไปหน่อยนะ
อย่างนี้ไปฟังคำวิเคราะห์ของคุณเชิดสักนิดหนึ่งไหมเขามีความเห็นยังไงคิดว่าอะไรยังไงถ้าเป็นคุณต้องตอบคุณจะตอบ1หรือ2
ตอนนี้
ช่วยชี้แนะด้วยครับ
ในหัวผมเนี่ยแล้วก็ความหลังที่ฝังใจผมเนี่ยยังติดคำว่าทอดมันอยู่
<laughs> มันยังไม่สามารถออกไปจากสมองของเราได้
ไม่ได้ฉะนั้นมันอาจจะเป็นคำถามลวงก็ได้ มันอาจจะเป็นคำถามลวงก็ได้เพราะว่าภาพที่เราเห็นเนี่ยมันภาพที่เราเห็นเนี่ยมันอาจจะเป็นแค่ภาพเขาเจาะมาแค่ช่องนั้นไม่ได้เจาะภาพใหญ่ของมันทั้งหมดว่าไอช่องนี้มันอยู่ตรงไหนของสุสาน
เอาสิเอาสิ
อ
ตำแหน่งของมันอะไรเงี้ยอาจจะแบบว่า
ืม
เพราะว่าถ้าบิลค่าน้ำค่าไฟก็มีสิทธิ์เพราะว่าเราเห็นแค่นั้นจริงๆ ฉะนั้นผมว่ามันเป็นไปได้บิลค่าน้ำค่า
อื
คือ
ไฟ
ม
เป็นไปได้ทั้งสองข้อ
ใช่ใช่
เอาละที่เหลือก็อยู่ที่คุณแล้วล่ะ
เออน่าเชื่อถือ
ว่าคุณจะเลือกข้อ1หรือข้อ2
ไม่น่าจะยากนะครับแต่มันก็ยาก
ยาก
โอ้ยไม่ต้องคิดมากหรอกครับ
ยาก
คุณก็ไม่คิดมากสิครับ โอเคครับ
คุณเลือกตอบข้อไหนครับ
ผมเลือกตอบ ข้อหนึ่งครับเขียนจดหมายถึงผู้ตายครับ
ถ้าคุณเลือกถูก
ครับ
คุณจะกลับบ้าน แต่ถ้าคุณเลือกผิด เกมจะเปลี่ยนทันทีคุณจะต้องเสีย
อ่าฮะ
5,000 คะแนนคุณให้กับคุณเชิดและคุณเชิดจะเป็นคนเลือกคำถามในข้อต่อไป
ครับ ครับ
คุณเดียวครับ
ครับ
คุณเลือก ข้อหนึ่งใช่ไหมครับ
ถูกต้อง
ไม่ใช่ครับยังครับหมายถึงว่าคุณเนี่ยเลือกข้อหนึ่งใช่ไหม
ถูกต้องเลยครับผมเลือกข้อหนึ่งครับ
โอเคโอเคเอา
แม่
ผมลุ้นไงผมก็เลยแบบเอ๊ะข้อหนึ่งโอเคเอาแล้วครับ <laughs> คุณเลือกมีไว้เขียนจดหมายถึงผู้ตายคุณเดียวคุณเลือก
ครับ
เลือกผิดครับ
อ้าว เฮ้ยหนังเหนียว
จริงๆแล้วนะครับผมไม่ได้มีไว้สำหรับการเขียนจดหมายถึงผู้ตายเลยคือสุสานเนี่ยนะครับผมเขาจะมีการเปิดแอร์
อ
มีเป็นหมู่บ้านอยู่เลยแล้วก็เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกครั้งเนี่ยเขาก็จะมีการ
ืม
ส่งบิลค่าน้ำค่าไฟแจ้งข้อมูลข่าวสารว่าตอนนี้อะไรยังไงเพื่อเป็นการแจ้งให้กับ ลูกหลานที่ยังอยู่เนี่ยรับรู้ผมมีภาพให้คุณชม
ครับ
ไปชมภาพครับ
ที่ใส่จดหมายที่สุสานของฟิลิปปินส์นี้ไม่ได้ไว้เขียนถึงคนตายนะครับแต่เขาเอาไว้หย่อนบิลค่าน้ำค่าไฟต่างหากเพราะทุกอย่างของที่นี่ต้องมีการจัดการถ้ามีเงินจ่ายก็อยู่ที่นี่ได้นานถึง25 ปีแต่ถ้าเมื่อไหร่ไม่มีจ่ายทางชุมชนก็จะแจ้งว่าอาจจะต้องมีการรื้อถอนครับ
ครับผมและนั่นคือคำเฉลยจากรายการนะครับเพราะฉะนั้นคุณเดียวคุณจะต้องเสีย 5,000 คะแนนของคุณให้กับคุณเชิดไปและคุณเชิดก็จะมีสิทธิ์ในการเลือกคำถามในข้อต่อไป
ยินดีด้วย
คุณเชิดมาอยู่ตำแหน่งนี้ครับคุณเดียวตำแหน่งนี้ครับ สรุปคะแนนตอนนี้นะครับคุณเชิดนะครับผู้ที่จะได้เลือกคำถามในข้อต่อไปมีอยู่ 10,000 คะแนนและคุณเดียวครับ 40,000 คะแนนครับคุณเชิดพร้อมหรือยังครับ
พร้อมครับ
พร้อมแล้วเชิญเลือกครับ
ผมเลือกทุ่นหมายเลข13ครับ
โอ้โห เชิญกลับมาประจำที่เลยครับ เรียกว่าเป็นศึกเขาเรียกว่าศึกยืดเยื้อกันจริงๆ
หนังชีวิตแล้ว
หนังชีวิตเริ่มจะยาวแล้ว
เป็นซีรีส์เกาหลีไป
บอก <laughs> เรียกว่าบอกว่าตั้งใจเลือก lucky number เลยแต่กลายเป็นสีเขียวซะนั่นเพราะฉะนั้นทุ่นคำถามที่คุณเชิดเลือกนั้นหมายเลข13เป็นทุ่นคำถามที่คุณเล่นแค่ 5,000 คะแนน คำถามข้อนี้นะครับเป็นคำถามที่มาจากรายการพระอาทิตย์บ้านฉันพระจันทร์บ้านเธอครับ พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
พร้อมแล้วไปชมคำถามครับ
ที่บ้านอูมฮวมอำเภอสามเงาจังหวัดตากชาวบ้านที่อาศัยอยู่ที่นี่คือคนไทยชาติพันธุ์กะเหรี่ยงซึ่งมีชีวิตอยู่อย่างพอเพียงในชุมชนข้าวที่ปลูกไว้ได้ก็ไว้กินไว้ขายกันเองในหมู่บ้านและนี่ก็คือการตากข้าวพี่น้องชาวกะเหรี่ยงจะเอามุ้งมาครอบข้าวไว้อยากรู้ว่าเขาเอามุ้งมากางครอบข้าวไว้ทำไมครับ
ครับผมและนั่นคือคำถามนะครับก็คือว่าชาวกะเหรี่ยงเขาเอามุ้งเนี่ยมาครอบข้าวไว้ทำไมครับเรามาฟังนี่ก่อนเลยเปลี่ยนสถานะเป็นผู้ถูกเลือกแล้ว
ครับ
ถ้าคุณจะต้องวิเคราะห์หรือขอข้อคิดเห็นว่าทำไมชาวกะเหรี่ยงเนี่ยเขาถึงเอามุ้งมาครอบข้าวไว้เนี่ยคุณจะมีความคิดเห็นไงครับ
ผมว่า กะเหรี่ยงเนี่ยอยู่ที่สูงแล้วพออยู่ที่สูงเนี่ยลมแรงครับ ถ้าเกิดไม่เอามุ้งมาครอบไว้เนี่ยลมจะพัดข้าวเกลื่อนเลย
อ๋อ
เพราะฉะนั้นก็เลยต้องเอามุ้งมาพัดไว้กันลม จะได้แบบว่าข้าวไม่ปลิวไปไหนไกลๆอ่าใช่
ถ้าปลิวก็อยู่ในมุ้งอะนะ
คือเรื่องของการเก็บจะได้อยู่แบบว่า
อือหือ
อยู่แถวๆนี้แหละไม่ต้องไปไหน เอาละครับทีนี้คุณเชิดคุณจะต้องเลือกว่าคุณจะเลือกตอบเองหรือให้คุณเดียวตอบครับ
ตอบเองครับ
มั่นใจตอบเองแบบนี้อย่าให้เสียชื่อที่เป็นอาจารย์นะครับ
ผมมีตัวเลือกให้คุณเชิด2ข้อ ข้อที่1เป็นการให้ความสบายกับข้าวเพราะว่าชาวกะเหรี่ยงเนี่ย เขามีความเชื่อไงการที่เอาข้าวออกมาแบบนี้มันเป็นการรบกวนข้าว เพราะฉะนั้นก็คือให้ข้าวสบายโดยการเอามุ้งมาครอบ หรือข้อที่2ป้องกันไก่จิก
อืม
คุณจะเลือกข้อไหนครับ
ต้องเลือกตอนนี้เลยใช่ไหม
คุณจะเลือกวันไหนล่ะครับ
<laughs>
คุณจะกลับบ้านก่อนไปแล้วไปเลือกเหรอครับ เดี๋ยวทีมงานเราจะเตรียมผ้าดำคลุมคุณแล้วครับ
แบบว่าบางทีผมอาจจะอยากจะฟังความคิดเห็นของเขาบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างงี้ไง
อ๋อเพื่อการตัดสินใจ อันนี้ต้องขอโทษผมลืมเลย
อ๋อ
เพื่อให้เกิดความเท่าเทียมกัน
อ่า
คุณเดียว
ครับ
ถ้าเป็นคุณต้องเลือกคุณจะเลือกข้อ1หรือข้อ2ครับ
ผมชอบอิงตามหลักวิทยาศาสตร์ครับ ผมว่าเอามุ้งมากางเนี่ยก็คือกันนกกันไก่กันแมลงมาจิกนั่นแหละ
อื
จบเลย
ม
ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องราวของความเชื่อใดๆทั้ง
อือหือ
อื
สิ้นของชาวกะเหรี่ยง
ม
ใช่
ก็น่าเห็นใจนะเอ้ยน่า
อ่ะ
น่าเห็นใจ
สนใจนะ <laughs> น่าสนใจนะเออ
ทีนี้ต้องเป็นคุณแล้วล่ะ
อ่าฮะ
เอ
ที่คุณจะเลือกคุณจะเลือกข้อ1หรือข้อ2ครับ
อ ตามหลักความเชื่อของเขาเนื่องจากเป็นเขาเป็นกะเหรี่ยงเชื่อผีเชื่อสางเชื่ออะไรที่ทำให้ชีวิตเขาอุดมสมบูรณ์โดยเฉพาะ
ครับ ครับ
อืม
ข้าวแล้วเนี่ยที่ทำให้ชีวิตเขาเริ่มเติบโตและอุดมสมบูรณ์ได้เนี่ย
ครับ
ตามหลักความเชื่อเขาก็น่าสนใจที่ทำให้ข้าวสบายแต่ ผมยังจำทอดมันได้
เรียกว่ามันฝังใจฝังลึกเข้าไปข้างในของคุณเชิด
<laughs>
อ่าฮะ
เออแล้วก็อีกอย่างผมเชื่อเขา เขามีหลักการมากกว่าผมเยอะ
ใช่ใช่ใช่
ฉะนั้นผมเลือก ตอบข้อ2ครับป้องกันไก่จิก
ถ้าคุณเลือกถูก
ครับ
คุณยังมีสิทธิ์ที่จะเลือกคำถามในข้อต่อไป
อ่า
แต่ถ้าคุณเลือกผิด เกมก็จะเปลี่ยน
อืม
กลายเป็นคุณเดียวเป็นคนเลือกในข้อต่อไปคุณเชิดครับ
ครับ
คุณเลือก มา น่าเสียดายจริงๆครับวันนี้นะครับ เวลาหมดก่อนครับผมพรุ่งนี้นะครับเรามาติดตามชมกันนะครับว่าคำตอบที่คุณเชิดเลือกนั้นจะถูกหรือผิดพบกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีครับ